สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูธรรมรงค์ channel สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ที่อยู่ต่างประเทศและทั่วโลกนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ในการนำเสนอในเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเช่นเดิมนะครับเมื่อสมัยก่อนหรอก เหมือนอ่าหนังจีนกำลังภายใน ทุกคนที่ต้องมีครูบาอาจารย์ไม่ว่าสิเป็นเป็นเป็นครูเป็นนักเรียน เป็นนักร้องนักแสดงทุกคนมีครูบาอาจารย์ ที่คอย เคารพ ศรัทธา นับถือ สืบต่อกันมา อย่างเช่นนักร้องนักแสดงเนี่ยก็จะมีพิธีการขอบครู นักมวยจังซี่เขาก็มีพิธีวิธีการ ไหว้ครู ไหว้ครูร่วมไหว้ครูใหญ่มันก็จะมีเป็นมือของเขา นะครับ เพื่อหยังครับ การที่เขามีครูบาอาจารย์ การที่เขามีอ่า คือว่าอย่างไรไหว้ครูเพื่อให้ครูเขารับเขาเป็นศิษย์ เพื่อให้ลูกศิษย์เนี่ยตระหนักว่า เรามานี่เพื่อ จะมาเก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์ นะครับเก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์จากครูบาอาจารย์ท่านที่ มีความรู้ความสามารถ ให้ครูนั่นยอมรับเฮาน่ะเป็นศิษย์เวลา มีพิธีการที่ไหว้ครูเป็นหยังเขาคือคือที่ต้องมีการไหว้ครูเพราะว่าหยังก็เพราะนี่นะครับ คือย่อมศิโรราบย่อมนอบน้อมยกย่อใส่หัวว่า นี่คือครูของเฮาเด้ ต่อไปนี่คือครูบาอาจารย์สิคอยสั่งคอยสอนคอยแนะนำชี้แนะแนวทางทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ชีวิตเฮาดีขึ้น อันนี้คือคือความเป็นครู ความเป็นลูกศิษย์ อย่างเช่นหนังกำลังภายในเขาเคยเห็น จอมยุทธนี่โอ้โหเป็นเก่งเลย ไปท่องยุทธภพทั่ว โลก ไปท่อง ไปแล้วไปเพื่อหยังเพื่อไปแสวงหาวิชาต่างๆ เพิ่นก็สิฮู้ว่าเออสำนักนี่เก่งเรื่องนี้สำนักนี่เก่งเรื่องนี้อ่าพอไปเรียนมาทุกสำนักแล้ว เอ้ยเหลือสำนักนี้บ่ทันได้เรียนเว้ย เป็นสำนักที่หลายๆคนที่อยากเข้าไปเรียน แต่ว่าน้อยคนที่จะได้เข้าไปเรียนเพราะว่าอีหยังเพราะว่าเจ้าสำนักหรืออาจารย์นั่นเพิ่นบ่รับลูกศิษย์ เพิ่นรับยากยากว่าซั่นเถาะ ยุทธอันจอมยุทธหันนี่เพิ่นก็เลยไปนั่งคุกเข่าถาอยู่หั่นล่ะเพิ่นก็เลยฮ้องไปว่า คันอาจารย์บ่รับข่อยเป็นลูกศิษย์นี่ข่อยก็สินั่งอยู่นี่ล่ะว่าซั่น นั่งอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นนั่งจนตายคาหม้องนี่ว่าซั่น เป็นหยังจอมยุทธคือนั่งถ่าอยู่หน้าประตูสำนัก เอาชีวิตเป็นเดิมพัน เพราะว่าอยากสิเฮ็ดอยากสิแสดงให้เห็นว่า สิ่งที่ข้าพเจ้ามานี่มาด้วยใจรักจริงๆด้วยใจรักใจศรัทธาบ่แม่นว่ามาเล่นๆหัวมาเพื่อมาเรียนเอาวิชาพอได้วิชาแล้วก็ ถีบหัวส่ง ถีบหัวส่งโดยที่บ่ได้สนใจว่าเหมือนกับกูนี่เก่งด้วยตนเอง เจ้าสำนักเพิ่นอาจารย์เพิ่นก็เลยเพิ่นก็มีประสบการณ์ เพิ่นมีประสบการณ์บัดทีนี้เพิ่นก็เลยอยากลองใจ อยากลองใจว่า คนที่สิมาเป็นศิษย์สำนักนี้ คุณน่ะมีจิตใจ เข้มแข็งขนาดไหน คุณมีใจอยากเรียนมากน้อยขนาดไหน ก็เลยลองใจไล่จังได๋ก็บ่ไปก็นั่งอยู่หั่นล่ะเพื่อหยังเพื่ออยากได้วิชา เวลาเพิ่นได้วิชาไปแล้ว เพิ่นสิคือว่าจังได๋ล่ะลืมตัวบ่ เพิ่นสิทำลายสำนักบ่เพิ่นสิทำลายครูบาอาจารย์บ่ครูบาอาจารย์เขาก็เลยมีวิธีการ นะครับ สุดท้ายแล้ว ก็ต้องรับลูกศิษย์คนนี้ เพราะว่าหยังเห็นถึงความตั้งใจเพิ่นนะครับ เห็นถึงความตั้งใจเพิ่นก็เลยได้ถ่ายทอดวิชาต่างๆให้จนเบิด ก็ถือว่าเป็นเจ้ายุทธภพ ถือว่าได้เรียนวิชามาหลายวิชากว่าหมู่เลย นะครับเป็นครูที่เก่งที่สุดในยุทธภพเพราะว่าอิหยัง เพราะว่าเพิ่นนี่ไปเรียนรู้เอาเบิดสุคน เรียนรู้ด้วยความนอบน้อม เรียนเพื่อรู้บ่ได้เรียนเพื่อฆ่าครูบาอาจารย์ ที่ผมบอกอยู่นี่คือเปรียบเสมือนกับที่บอสโจเพิ่นโพสต์ ถ้าเปรียบเสมือนบอสโจสำนักสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นสำนักยุทธภพ นะผมมองอยู่เด้ บอสโจเนี่ยเป็นเจ้าสำนัก เพิ่นก็ต้องหาวิธีการคัดเลือก ยุทธอันจอมยุทธเข้ามาอยู่นำเพิ่น ก็ต้องเบิ่งแหล้วว่าจอมยุทธแต่ละคนเข้ามานี่เป็นจังได เออพอรับเข้ามาแล้ว มันก็สิมีมันหลายคนเนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่า พื้นเพจิตใจเป็นจังได เพิ่นก็รับเข้ามาอาจสิด้วยความสงสารอาจสิด้วยความด้วยฝีมือหรืออาจสิด้วยเหตุผลต่างๆหลายๆอย่างเพราะว่าในสำนักนี่มันมีคน มันมีหลายหน้าที่ที่ต้อง ปฏิบัติบ่แม่นสิฮ้องฮ้องรำอย่างเดียวเนาะมันก็ต้องรับเพิ่นเข้ามา พอรับเข้ามาแล้วเริ่มมีวิชา เริ่มมีวิชาเริ่มฮู้ทางนี้ที่ไรแล้ว อ้าว ในเรื่องของเฮาคุยกันไว้ มาตรการระบบต่างๆระเบียบต่างๆคุยกันไว้เริ่มบ่อยากเฮ็ดนำแล้ว เริ่มเก่งแล้วโอ๊ย กูบ่เฮ็ดนำกูเฮ็ดจังซี่กูก็พออยู่พอกินอยู่เอาแล้วบาดทีนี้ มันก็เริ่มเฮ็ดให้สำนักนั้น เสียระบบ อ้าวคนนี้คือเฮ็ดได้ คนนั้นคือเฮ็ดบ่ได้ คนนี้คือสบายแท้คนนี้คือยากลำบากแท้เอาแล้วบาดนี้ มันก็สิเลยเป็นเขาเอิ้นว่า เป็นจุดบอดของสำนักนี้ไป ดังนั้นการที่บอสโจเพิ่นโพสต์ขึ้นมานี่ หนึ่งแหละ เตือนใจคนที่ กำลังจะเข้ามาในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่แม่นวงหนึ่งหรือวงสองก็บ่ฮู้ละผมคิดว่าน่าจะเป็นทั้งสองวงสอง โพสต์เตือนใจคนที่กำลังหลงผิด ผมคิดว่าบอสโจเพิ่นฮู้ครับว่า ผู้ใดมีอาการแสดงอาการเนาะ ผมว่าเพิ่นฮู้ เริ่มงอแงแล้วเริ่มบ่อยากเฮ็ดเวียกแล้วเริ่มและเริ่มมีแฟนฐานแฟนคลับที่เพิ่นว่าเนาะ มีช่องเป็นของเจ้าของแล้วโอ้โหแล้วบ่อยากเฮ็ด คือ เริ่มเริ่มคือเอิ้นว่า เริ่มมีช่องทางทางที่สิไปแล้ว นะครับมันก็เลย มันมันมันแสดงอาการแล้วผมคิดว่าบอสโจเพิ่นฮู้ ดังนั้นการที่เฮาสิมายึดเจ้าของแบบนี้ บ่ได้เบิ่ง บ่ได้มองย้อนเจ้าของว่าต้นกำเนิดมาจากจั่งใดกว่าสิได้มายืนอยู่จุดนี้มันมาจาก เหตุการณ์จั่งใดแน่ ถ้าเป็นจั่งซี้นี่ผมคิดว่า ไปอยู่ไส ก็ลำบากเนาะที่บอสโจเพิ่นโพสต์จั่งซี้คือผมว่าเพิ่นดีเด้ เพิ่นเตือนก่อน บ่แม่นว่ามา เปรี้ยงป้างตัดสินหยังเลยเพิ่นพยายามที่สิ สะกิดให้เจ้าของคนที่มีอาการแบบนี้เนี่ย เอิ้นว่าให้กลับตัวกลับใจซะ เพิ่นบ่ได้ระบุว่าเป็นไผก็ถือว่าถ้าเป็นเจ้าของก็ให้รู้ตัวซะว่าโอ้มันมันไม่เหมาะแล้วปรับปรุงตนเองเนาะให้ดีขึ้นจังซี้เนาะที่ว่า เพิ่นโพสต์ไปน่ะผมคิดว่ามันน่าสิมีประโยชน์อยู่ดอกกับคนที่เขามี จิตเอ่อเรียกว่าจิตวิทยาแล้วก็มีวิจารณญาณในการคิดวิเคราะห์ มันก็สิเฮ็ดให้ คนนั้นปรับปรุงตนเอง สิอยู่ในสังคมนี้อย่างรอดปลอดภัยและก็มีความสุขมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำเหมือนเดิม ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันก็มีขึ้นมีลงดังนั้นเฮาสิอยู่จั่งใดให้มันอยู่ตลอดรอดฝั่ง มันก็ต้องเชื่อฟังครูบาอาจารย์ก็ต้องเบิ่งวิธีการเพิ่นแนะนำเพิ่นแนะนำจั่งใดเอาไปปรับปรุงไปเอาไปใส่กับชีวิตประจำวันสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง อ่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มีความสุขความเจริญให้บอสโจมีความสุขภาพแข็งแรงให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม